ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
ในถ้ำกว้างสว่างไสวเซียวเหยียนมองดูอ่างไม้ใบเขื่องตรงหน้า ในอ่างไม้บรรจุด้วยน้ำใสที่มองเห็นก้น ข้างอ่างไม้มีชั้นไม้ตัวหนึ่ง บนนั้นจัดวางสมุนไพรชนิดต่างๆ รวมแล้วหลายสิบชนิด เพื่อเสาะหาสมุนไพรเหล่านี้ เซียวเหยียนหมดเปลืองเวลาถึง3 วันเต็ม เอาเกษียณแก่นพิภพให้ข้า หลังตรวจดูวัตถุดิบสมุนไพรจนครบตามที่ต้องการ เยาเลายื่นมือมาทางเซียวเหยียนพลางสั่ง เซียวเหยียนรีบส่งให้ เยาเลากำขวดหยกที่บรรจุเกษียณแก่นพิภพขวดนั้น เดาะประเมินน้ำหนักแล้วดึงจุกออก ฉับพลัน ควันสีเขียวหยกบางๆ ลอยฟุ้งออกมาและเกาะตัวกันที่ปากขวด เนิ่นนานไม่สลาย เยาเลาสูดควันนี้ลึกๆเฮือกหนึ่ง รู้สึกถึงกระแสไออุ่นจางๆ ไหลผ่านจิตวิญญาณ อดกล่าวชมไม่ได้ สมกับเป็นของวิเศษ ที่หลอมรวมพลังแห่งฟ้าดินโดยแท้ ถึงกับบริสุทธิ์เข้มข้นปานนี้ มีหน้า มีสรรพคุณพิเศษในการชะล้างกระดูก หลังชมเชยยิ้มยิ้ม เยาเลาเอียงขวดหยกเทของเหลวสีเขียวหยกออกมา10 กว่าหยดช้าๆ ทำให้ของเหลวในขวดหยกลดลง1/4ทันที คล้อยหลังการเทเกษียณแก่นพิภพ10 หยด เพียงเห็นน้ำสีใสในอ่างไม้ใบนั้น กลายเป็นสีเขียวเข้มอย่างรวดเร็ว หนำซ้ำ บนผิวน้ำยังมีกลุ่มควันบางๆ ลอยอ้อยอิง เนิ่นนานไม่จาง และดูอัศจรรย์ยิ่ง มองดูการเปลี่ยนแปลงของน้ำในอ่างไม้ด้วยแววตากังขา เซียวเหยียนเกาศีรษะพลางถามเสียงฉงน หรือคราวนี้ต้องฝึกฌานในน้ำนี่ ใช่ เยาเราจับตาดูความเปลี่ยนแปลงของสีสันในน้ำ พลังงานของเกษียณแก่นพิภพ มหาศาลเกินไป อาศัยพลังฝีมือตอนนี้ของเจ้า ไม่มีทางกินได้ ดังนั้นได้แต่ใช้วิธีนี้ กระนั้นก็ตาม ยังคงต้องนำด้วยตัวยาอื่นๆมาผสมด้วย ถึงจะมีฤทธิ์ในการชะล้างกระดูกได้ หากฝืนใช้ตรงๆ อย่าว่าแต่ชะล้างกระดูก เกรงว่ากระทั่งชีวิตน้อยๆของเจ้า ก็คงถูกชะล้างไปด้วย เซียวเหยียนหัวเราะแห้งๆ กระดูกตนไม่เปราะบางปานนั้นกระมัง ส่งหญ้าธูปหอมมา ไม่สนใจเสียงบ่นพึมพำของเซียวเหยียน เยาเล่าสั่งเบาๆ หลังตรวจดูความเข้มของสีสันในน้ำเรียบร้อย เซียวเหยียนเอื้อมมือไปที่ชั้นไม้ หยิบหญ้าสีแดงที่หน้าตาเหมือนก้านธูปต้นหนึ่งส่งให้เยาเลา กำหญ้าธูปหอมต้นนี้ เยาเหลาพลิกมือวูบ เพลิงสีขาวขุ่นกลุ่มหนึ่ง ลุกวาบบนอุ้งมือ เปลวเพลิงสีขาวขุ่นโชนแสงดุจเพลิงน้ำแข็ง เยาเหลาโยนหญ้าธูปหอมลงเปลวเพลิง พริบตาถัดมาหญ้าธูปหอมเหี่ยวแห้งอย่างรวดเร็ว สุดท้ายภายใต้การเผารมของเพลิงเย็นวิญญาณกระดูก แปรสภาพเป็นของเหลวสีแดงหยดหนึ่ง หลังการหลอมสกัดของเหลวสีแดงด้วยเพลิงเย็นวิญญาณกระดูก ซ้ำไปซ้ำมา เยาเหลางอนิ้วดีดวูบ ของเหลวสีแดงร่วงลงอ่างไม้ หลังของเหลวสีแดงหยดนี้ตกลงน้ำ ผิวน้ำซึ่งเดิมทีเป็นสีเขียวหยก พลันเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม ผลบัวเขียว เยาเหลาร้องบอกอีกครั้ง เซียวเหยียนรีบคว้าสมุนไพรต้นนี้จากบนชั้นไม้ออกมา หลังการหลอมสกัดหลายนาทีผ่านไป ผลบัวเขียวนั้นแปรสภาพเป็นของเหลวสีเขียวหยดหนึ่งร่วงลงอ่างไม้ ทำให้ในอ่างน้ำมีสีเขียวอ่อนๆเพิ่มขึ้นอีกสีหนึ่ง ดอกงูลอกคราบ รากเปลวพุทธะ ชื่อสมุนไพรแต่ละชนิดถูกเปล่งจากปากเยาเหลาอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับสมุนไพรบนชั้นลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว1 ชั่วโมงให้หลัง สมุนไพรหลายสิบชนิดได้แปลสภาพเป็นของเหลวต่างสีและถูกโยนใส่อ่างไม้ เยาเหลาถอนใจเฮือกใหญ่ มองดูในอ่างไม้ และเห็นผิวน้ำเปลี่ยนเป็นสีสันแพรวๆยามนี้ค่อยผงกศีรษะพึงใจ หันบอกเซียวเหยียนด้านข้าง ถอดเสื้อผ้า ลงไปฝึกในนั้น จนกว่าสีของน้ำจะกลับมาใสกระจ่างดุจเดิม เซียวเหยียนปั้นหน้าอัศจรรย์ใจ เมื่อมองดูของเหลวหลากสีที่เกิดจากการผสมผสานสมุนไพรหลายสิบชนิดนั้น อดนึกเลื่อมใสในความแตกฉานด้านวิชาปรุงยาของเยาเหล่าไม่ได้ นี่หาเกี่ยวข้องกับพรสวรรค์ไม่ ทั้งหมดล้วนอาศัยการสั่งสมประสบการณ์ และความท่องแท้ในสรรพคุณของสมุนไพรแต่ละชนิด จึงจะสามารถบรรลุถึงขั้นนี้ได้ ลงไปแล้วต้องระวังด้วย แม้เกษียณแก่นพิภพจะผ่านการเจือจางด้วยสมุนไพรเหล่านี้ จนออกฤทธิ์อ่อนลงมาก แต่พลังงานที่แฝงอยู่ในนั้นไม่ได้ลดทอนกลับเพิ่มพูน ขณะฝึกจะเกิดความเจ็บปวดบ้าง แต่ถ้าอดทนได้ จะเกิดประโยชน์ต่อเจ้าไม่น้อย เยาเหลาตบมือไปมาพลางยิ้มบอก เสียวเหยียนพยักหน้าและถอดเสื้อผ้าโดยไว จากนั้นกระโจนลงอ่างไม้ทันที เมื่อร่างกายจุ่มแช่ในน้ำหลากสี เซียวเหยียนตัวสั่นสยิวรุนแรง อุณหภูมิในน้ำต่ำมากจนน่าตกใจ หากไม่ใช้ปราณยุทธคุ้มกาย ผิวหนังคงเจ็บแสบเป็นแน่ อย่าปล่อยปราณยุทธออกมาปกคลุมผิวกาย นั่นจะขัดขวางการแทรกซึมของฤทธิ์ยา ที่น้ำในอ่างเย็นจัด เพราะข้าใช้เพลิงเย็นวิญญาณกระดูก มันไม่มีผลเสียต่อเจ้า ขณะเซียวเหยียนจะใช้ปราณยุทธต้านหนาว เสียงเยาเล่ากลับพลันดังขึ้น ได้ยินเช่นนั้น เซียวเหยียนได้แต่ผงกศีรษะจนใจ ร่างกายแช่ในของเหลวหลากสี เขารู้สึกได้ชัดเจน ถึงพลังงานมหาศาลที่แฝงอยู่ในนั้น ยังไม่ทันเข้าสู่สภาวะฝึกฌาน พลังงานเปี่ยมล้นในมวลน้ำก็เริ่มแทรกซึมเข้ามาในกายเซียวเหยียนอย่างห้ามไม่อยู่แล้วทำให้เขารู้สึกคันยิบยิบเหมือนมีมดเป็นฝูงไต่ตามตัว สลัดศีรษะแรงๆ เซียวเหยียนข่มความรู้สึกไม่สบายตัว หลายปีที่ผ่านมา เขาได้รับความลำบากเหลือขนา ดังนั้นชินชากับความเจ็บปวดนานแล้ว อาการคันคะเยอเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเขา นั่งขัดสมาธิในอ่างไม้ ประสานท่ามือ ค่อยๆหลับตาช้าๆ ลมหายใจทอดยาวเป็นจังหวะ สักพักความแสบคันบนกายเริ่มทุเลาลง และเซียวเหยียนเข้าสู่ฌานสมาธิในที่สุด ข้างอ่างไม้ เยาเหลาแลเห็นเซียวเหยียนเข้าสู่ฌานสมาธิผงกศีรษะแย้มยิ้ม จริงอยู่ การชำระล้างกระดูก มีคุณประโยชน์ใหญ่หลวง แต่ความทุกข์ทรมานที่พ่วงมา ก็ไม่น้อยเช่นกัน หากทนได้ก็จะราบรื่นตลอดเส้นทาง หากทนไม่ได้ แม้เพียงจะล้มเหลวในโค้งสุดท้าย ดีไม่ดีเส้นลมปราณในกาย ยังอาจถูกพลังงานจู่โจมเสียหาย ถึงตอนนั้น คงหนีไม่พ้นจุดจบชนิดได้ไม่คุ้มเสีย แม้กล่าวว่ามีความสุ่มเสี่ยง ทว่าบนเส้นทางแห่งการฝึกปรือ หากไร้ซึ่งความเสี่ยง และจิตใจอันเด็ดเดี่ยว จะเดินได้ไกลเท่าใดกัน คล้อยหลังการเข้าสู่ฌานสมาธิของเซียวเหยียน เหนือผิวน้ำสีสันแพรวๆในอ่างไม้ พลันปรากฏฟองขนาดเล็กผุดพราย อึดใจถัดมา ฟองอากาศผุดทะลักรุนแรง พินิจจากสภาพ ราวกับแช่ร่างในน้ำเดือดก็มิปาน ทว่าน้ำเดือดนี้กลับทำให้เซียวเหยียนเหน็บหนาวสุดเปรียบเปรย พริบตาที่ฟองผุดขึ้น ร่างเซียวเหยียนกระตุกวูบ เขารู้สึกได้ว่าพลังงานบริสุทธิ์เข้มข้นปริมาณมหาศาลในน้ำ ราวกับถูกบางสิ่งฉุดดึง พากันหลั่งไหลเข้าสู่ในกายตามรูขุมขนที่เปิดอ้าเล็กน้อยทั่วสับพาง เนื่องจากพลังงานที่ถั่งโถมเข้ามามีปริมาณมาก เซียวเหยียนถึงขั้นรู้สึกได้ว่าผิวหนังปวดบวม ทว่าพลังงานบริสุทธิ์เข้มข้นที่ไหลทะลักเข้ามา กลับไม่ได้หยุดยั้งเพราะเหตุนี้ ตรงข้ามกลับทวีความรุนแรง จนกระทั่งท้ายที่สุด พลังงานบริสุทธิ์เข้มข้นเป็นกลุ่มๆ เนื่องจากไม่มีที่ใดให้เจาะทะลวง ถึงกับวิ่งวนเปะปะใต้ผิวหนังเซียวเหยียน และคล้อยหลังการวิ่งวนของพวกมัน บนผิวหนังเซียวเหยียนปรากฏเส้นนูนเป็นสายๆ สภาพที่เห็นราวกับใต้ผิวหนัง มีงูจิ๋วเร้นอยู่จำนวนมาก และดูสยดสยองน่ากลัว สภาพสยดสยองของผิวกายเซียวเหยียนย่อมไม่อาจรับรู้ ยามนี้เขาได้เพียงขับเคลื่อนสมาธิจิตอย่างสุดฤทธิ์เพื่อสังเกตความเคลื่อนไหวทุกอย่างภายในกายตลอดเวลา พลังงานหลากสีที่ไหลทะลักเข้าในกาย หาไม่ได้รับฟังประกาศสิทธิ์ของเซียวเหยียน แต่ตรงดิ่งไปยังกระดูกทุกส่วนในร่างกายอย่างมีเป้าหมาย กระดูกที่ถูกพวกมันพุ่งชนแล้วล้วนเปลี่ยนเป็นสีสันแพรวๆในพริบตา ภายใต้สีสันแพรวๆนี้เซียวเหยียนสามารถรู้สึกได้รางๆ มีบางสิ่งแทรกซึมเข้าสู่เนื้อกระดูก ซ้ำยังคลุกเคล้ากับไขกระดูก สำหรับพฤติการของพลังงานเหล่านี้ เซียวเหยียนปราศจากวิธียับยั้งห้ามปราม ดังนั้นเขาได้แต่ทำตาปริบๆ มองดูกระดูกในร่างกายถูกย้อมเป็นสีสันต่างๆ เวลาไม่ถึง10 นาที มวลกระดูกในกายเซียวเหยียนโดนย้อมสีจนแลดูพิลึกพิลั่น ระหว่างที่เซียวเหยียนรู้สึกฉงนใจกับพฤติการของพลังงานเหล่านี้ หัวใจพลันเต้นแรง เขารู้สึกได้ว่ามวลกระดูกคล้ายเกิดการลุกไหม้ขึ้น ความรู้สึกแสบร้อนที่ซึมลึกถึงไขกระดูกแผ่ลามอย่างรวดเร็ว จวบจนกระจายทั่วสัพพาง ขบฟันแน่น ร่างกายเซียวเหยียนที่นั่งขัดสมาธิในอ่างไม้กระตุกแผ่วเบาตลอดเวลา บนผิวกายปรากฏริ้วรอยสีแดงแปลกๆ เหนือศีรษะมีเหงื่อเย็นหยาดหยดเป็นสายฝน ไหลรินผ่านใบหน้าแล้วร่วงลงอ่างไม้ ตอนนี้เขาค่อยกระจ่างแจ้งไฉนเยาเหลาจึงเตือนว่าจะมีอาการปวดร้าวเกิดขึ้น ทว่าความปวดร้าวนี้ออกจะทารุณไปแล้ว เยาเหลายืนข้างอ่างไม้ และเห็นความเคลื่อนไหวนี้ของเซียวเหยียน หางตากระตุกวูบ ตามด้วยถอนใจแผ่วเบา พึมพำว่า เจ้าหนุ่ม ต้องยืนหยัดให้ได้ ถ้าชะล้างกระดูกสำเร็จ ภายภาคหน้าคณะเลื่อนสู่ระดับราชันยุทธจะลดความยุ่งยากได้ไม่น้อย ประหนึ่งสถิตกลางเตาไฟ นี่คือความรู้สึกยามนี้ของเซียวเหยียน หนำซ้ำไฟขุมนี้ยังลุกไหม้ขึ้นจากเนื้อในกระดูก ความเจ็บปวดทำให้เซียวเหยียนพ่นไอเย็นไม่หยุด น้ำโอสถในอ่างเดือดพล่านขึ้นทุกขณะ ในห้วงเรือนลางสามารถแลเห็นได้ด้วยตาเปล่า เห็นพลังงานที่หมุนวนในน้ำพุ่งกระหน่ำผิวหนังเซียวเหยียน ก่อนหายวับไม่เห็นเงาในพริบตา ความแกร่งกร้าวของพลังงานที่แฝงอยู่ในน้ำโอสถ แม้เซียวเหยียนคาดไว้ล่วงหน้า แต่ยามนี้ประสบกับตนเอง อดยังรู้สึกตระหนกไม่ได้เกษียณแก่นพิภพสมกับเป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งฟ้าดิน ที่ใช้เวลาสะสมนับร้อยปีพันปี หลังผ่านการคลุกเคล้าและเจือปนด้วยสมุนไพรชนิดอื่นมากมาย ยังแกร่งกร้าวปานนี้ หากแช่ลงไปตรงๆ ใหญ่ตนไม่ใช่วายปราณโดยไม่รู้ตัว ในกาย กระดูกสีสันแพรวๆ กลับแปลเปลี่ยนเป็นโปร่งใสอย่างประหลาด ตามกาลเวลาที่ผ่านพ้น ถึงขั้นที่ว่าเซียวเหยียนสามารถแลเห็นความพลุ่งพล่านของไขกระดูกที่อยู่ภายในด้วยการจับจ้องด้วยสมาธิจิต พลังงานที่ไหลเข้าอย่างบ้าคลั่ง หาไม่ได้หยุดหย่อนเพราะกระดูกถูกอาบย้อมเป็นสีสันละลานตา ยังคงล่วงล้ำเข้าในกายเซียวเหยียนอย่างกำเริบเสบสาร สิ่งใดก็ตามที่พวกมันพบเจอ ไม่ว่ากระดูก เส้นโลหิต เนื้อเยื่อหรืออวัยวะใด ล้วนจะถูกแปลเปลี่ยนเป็นสีสันแพรวๆโดยไม่มีข้อยกเว้น ชั่วขณะนั้น ภายใต้การสำรวจด้วยสมาธิจิตของเซียวเหยียน กลับทำได้เพียงเม่อมองภายในกายที่สีสันละลานตานั้น นึกสะท้อนใจคำหนึ่ง พลันตั้งสมาธิอีกครั้ง เขาทราบดี ความเจ็บปวดแสนสาหัสระลอกใหม่นี้กำลังจะมาเยือนในไม่ช้า ไม่ผิดจากที่เซียวเหยียนคาดคิด ขณะสารพัดสียึดครองร่างกายแล้วกว่าครึ่ง ความปวดแสบปวดร้อนที่รุนแรงกว่าก่อนหน้านี้10 เท่า พลันแล่นปราดจากเส้นลมปราณ เนื้อเยื่อและกล้ามเนื้อทั่วสรรพาง ชั่วขณะนั้นตลอดทั้งร่างของเซียวเหยียน ประหนึ่งถูกโยนลงกลองเพลิงที่โหมลุกร้อนแรง เปลวเพลิงที่ร้อนระอุนั้น ปลดปล่อยอุณหภูมิร้อนจัดอย่างไม่ปราณี ราวก็จะแผดเผาร่างกายเขาให้มอดไหม้เป็นเถ้าถ่าน คล้อยหลังความทุกข์ทนสุดแสน ร่างกายเซียวเหยียนที่แช่อยู่ในอ่างไม้ เปลี่ยนเป็นสีถ่าน ควันสีขาวเป็นกลุ่มๆลอยขึ้นเหนือศีรษะ ในควันขาวยังเจือกลิ่นไหม้จางๆ เขากัดฟันแน่น หยาดแดงสดไหลปรีจากมุมปากย้อมปลายคางเป็นสีโลหิต นอกอ่างไม้ เยาเลากลืนน้ำลายอึกหนึ่ง สองมือเผลอบีบแน่น เพราะเครียดจัด ในตาที่ดูสงบนิ่งฉายแววร้อนรน เขาประจักษ์ชัดในความเข้มแข็งของเซียวเหยียน ทว่าขณะดำเนินการชะล้างกระดูก ยังทุกข์ทรมานปานนี้ ไม่ต้องคิดก็ทราบ นั่นเป็นความเจ็บปวดระดับใด เยาเราก็ทราบ การชะล้างกระดูกต้องเจ็บปวดเหลือขนา แต่เพราะตนไม่เคยใช้เกษียณแก่นพิภพมาก่อน ฉะนั้นไม่ชัดเจนความเจ็บปวดนั้นจะไต่ถึงระดับใด ยามนี้พินิจจากสภาพของเซียวเหยียน เขาพลันสำนึกได้ว่า ตนดูแคลนความเจ็บปวดขณะชะล้างกระดูกเกินไป แต่เรื่องราวถึงขั้นนี้ นอกจากภาวนาให้เซียวเหยียนหยัดยืนถึงที่สุด เขาหามีวิธีอื่นไม่ ปวด นอกจากปวดก็คือปวด มีเพียงคำนี้ที่สามารถพรรณนาความรู้สึกทั่วสรรพางกายของเซียวเหยียน แต่สำหรับสิ่งนี้ เขานอกจากอดทนข่มกลั้น กลับไร้ซึ่งหนทางอื่น ทว่านอกเหนือจากความอดทนข่มกลั้น หนึ่งเดียวที่ทำให้เขาประโลมใจได้บ้าง ก็คือสัมผัสได้อย่างชัดเจน หลังอาการปวดแสบปวดร้อนที่แผ่ลามในกาย พลังงานอันลึกล้ำไพศาลกลุ่มแล้วกลุ่มเล่ากำลังแผ่ซ่านออกจากบริเวณที่ร้อนจัดนั้น เขาพบว่าหลังผ่านความร้อนจัด มวลกระดูก เส้นลมปราณ รวมทั้งเนื้อเยื่อ ล้วนเกิดความเปลี่ยนแปลงราวกับคนละคน เห็นได้ชัดว่า การชะล้างกระดูกที่ว่านี้มีคุณอนันต์แท้จริง แข็งใจไว้ เข็นเขี้ยวในใจ หลังสะกดอดกลั้นในลักษณะนี้อยู่นานมาก เพราะอาจชินชาแล้ว สติของเซียวเหยียนเริ่มค่อยๆเลื่อนลอย ในความเลื่อนลอยนี้ คล้ายว่าอาการแสบร้อนแสนสาหัสในกาย เริ่มทุเลาเบาบางลง หลังผ่านความเจ็บปวดรวดร้าวเป็นเวลานาน เขาจึงมีภูมิต้านทานมากขึ้น ในห้วงทนทุกข์ กาลเวลาเนิบช้าอย่างยิ่ง จนกระทั่งต่อมา เซียวเหยียนตกสู่สภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นในที่สุด ภายใต้สภาวะนี้ เขาไม่มีแนวคิดด้านเวลา หนึ่งเดียวที่สามารถรู้สึกได้ ก็คือทุกส่วนในร่างกายกำลังเปลี่ยนเป็นแข็งแกร่งและคงทน ท่ามกลางการหลอมไหม้อันแสบร้อน ในถ้ำภูเขา เยาเหล่าสองมือไพล่หลัง ยืนนิ่งข้างอ่างไม้ ตั้งแต่เซียวเหยียนลงแช่โอสถในอ่าง จนถึงบัดนี้เป็นเวลา3 วันแล้ว และใน3 วันนี้ เขาไม่เคยเคลื่อนที่แม้แต่ครึ่งก้าว สมาธิทั้งมวลล้วนตรึงอยู่บนร่างเซียวเหยียน บริเวณปากถ้ำลำแสงสีรุ้งสายหนึ่งวูบเข้ามาเลื้อยวนเวียนเหนืออ่างไม้ นาคารุ้งกลืนฝาแลเห็นเซียวเหยียนไม่เกรียมเหมือนถ่าน อดแลบลิ้นส่งเสียงชี่ชี่ไม่ได้ ในตางูฉายแววห่วงหาอาทร ไม่ต้องวิตก เขาผ่านช่วงที่ทรมานที่สุดมาแล้ว ถัดจากนี้จะสบายขึ้น เยาเหลาหัวเราะกล่าว เคลื่อนสายตามาที่อ่างไม้ มองดูสีสันของน้ำโอสถที่เจือจางลงเป็นอันมาก คล้ายเข้าใจคำพูดของเยาเหลา นาคารุ้งกลืนฟ้าแลบลิ้นให้เขา จากนั้นตวัดหางผลุบออกจากถ้ำ มันต้องเฝ้าระวังนอกถ้ำให้เซียวเหยียน ไม่อาจปล่อยให้สิ่งใดเข้ามารบกวน และเห็นนาคารุ้งกลืนฟ้าออกไป เยาเหลาเบือนสายตากลับมาที่เซียวเหยียน พึมพำว่า ดูท่าจะใกล้แล้ว ในกาย ความปวดแสบดุจไฟเผาไม่ทราบทุเลาลงตั้งแต่เมื่อใด เวลาผ่านไปอีกพักใหญ่ ความปวดแสบจางหายในที่สุด และคล้อยหลังการสลายไปของความปวดแสบ สติเซียวเหยียนคืนสู่ความแจ่มใส เขารีบใช้สมาธิจิตสำรวจในกาย กลับตระหนักเมื่อพบว่า สีสันแพรวๆที่กระจายทั่วอวัยวะภายใน บัดนี้มาลายสิ้นไม่เห็นเงา ทุกส่วนล้วนวาวาม และไปคล้ายหยกขาว พินิจจากสภาพ คล้ายแฝงเร้นด้วยพละกำลังอันอเนกอนันต์ การตื่นฟื้นของสมาธิจิต ประหนึ่งกุญแจดอกหนึ่ง ทันใดนั้น ภายในร่างกายซึ่งเดิมทีสงบนิ่ง ยามนี้กลับเริ่มติดเครื่องเป็นครั้งแรก หลังสภาวะเกิดใหม่ ประหนึ่งเครื่องจักรที่ทำงานเที่ยงตรงอย่างยิ่ง คลื่น เสียงทึบต่ำดังขึ้นในกาย สมาธิจิตเซียวเหยียนตะลึงมองพลังงานขุมมหึมา ที่หลั่งไหลทั่วสรรพางกายฉับพลัน ชั่วขณะนั้นถึงกับเมอลอยเล็กน้อย ระหว่างที่เซียวเหยียนเหม่อลอย พลังงานบริสุทธิ์เข้มข้นเป็นกลุ่มๆกลับทะลักเข้าเส้นลมปราณเอง หากเป็นเมื่อก่อน พลังงานมหาศาลปานนี้ทะลักเข้าไป เส้นลมปราณของเขาก็จะเกิดความรู้สึกปวดบวมทว่ายามนี้ เส้นลมปราณกลับเดี๋ยวหดเดี๋ยวขยาย อย่างเหนียวแน่นสุดขีด รองรับพลังงานมหาศาลเหล่านั้นไม่หยุดยั้ง โดยไม่ได้สร้างความเจ็บปวดแก่เซียวเหยียนแม้แต่นิดเดียว พลังงานเหล่านี้บริสุทธิ์เข้มข้น จนน่าอัศจรรย์ใจ ระดับความบริสุทธิ์เข้มข้นเช่นนี้ ไม่จำเป็นต้องผ่านการหล่อหลอมใดๆ และไม่ทราบเพราะเหตุใด พลังงานเหล่านี้ปราศจากอาการต่อต้านเซียวเหยียนสิ้นเชิง ราวกับมาจากในกายเขาตั้งแต่แรกแล้วกระนั้น พลังงานมหาศาลไหลเวียนผ่านเส้นลมปราณตามวิถีแห่งเคล็ดวิชาเผาไหม้ หลังครบหนึ่งรอบวงโคจร ชักนำเสียงดังคลืนครั่นทะลักเข้าสู่ผลึกยุทธในปราณจักระไม่ขาดสาย ภายใต้การกรอกเทของพลังงานมหาศาล ผลึกยุทธที่ขนาดเท่าไข่นกพิราบ เริ่มขยายใหญ่ด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า สมาธิจิตตะลึงลานเมื่อแลเห็นผลึกยุทธเพิ่มขนาดพรวดพราด เซียวเหยียนรู้สึกได้อย่างชัดเจน ปราณยุทธที่กักตุนไว้ในนั้นกำลังทบทวีเช่นกัน หากสภาวะดำเนินสืบเนื่องต่อไปเช่นนี้ ทะลุระดับมหาคุรุยุทธ9ดาว ก็นับวันรอได้เลย ระหว่างพลังงานกรอกเทไม่หยุด ในขณะใดขณะหนึ่ง ปรากฏหนึ่งเสียงดังก้องภายในกายเซียวเหยียน คล้อยหลังหนึ่งเสียงนี้ เซียวเหยียนพบว่าผลึกยุทธซึ่งปริมาตรบรรจุได้บรรลุขีดจำกัดแล้ว กลับปรากฏพื้นที่ว่างขนาดใหญ่ขึ้นมา และภายใต้เสียงแปลกประหลาดนี้ ผลึกยุทธขนาดเท่าไข่นกพิราบ พลันขยายพรวดเดียวใหญ่เท่ากำปั้น แสงจรัสอันจัดจ้า เปล่งรัศมีออกมาส่องสว่างภายในปราณจักระดุจทิวาการ รับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงแต่ละอย่างในกาย เซียวเหยียนสูดหายใจลึก เขาทราบดี เวลานี้เขาทะลุทะลวงจาก8ดาวกลายเป็นมหาคุรุยุทธ9ดาวอย่างแท้จริงแล้ว อีกเพียงก้าวเดียว เขาจะเข้าสู่ระดับยอดยุทธ เนื่องจากการขยายใหญ่ฉับพลันของผลึกยุทธเซียวเหยียนรู้สึกได้ ภายในผลึกยุทธเปลี่ยนจากอัดแน่นเป็นโหวงเหวงอีกครั้ง ยามนั้นพลังงานบริสุทธิ์เข้มข้นกลุ่มสุดท้าย ไหลเวียนสู่เส้นลมปราณและกรอกเทเข้าสู่ผลึกยุทธทว่าหลังเลื่อนสู่9ดาว ผลึกยุทธกลายเป็นหลุมไร้ก้นเช่นในอดีตอีกครั้ง การกรอกใส่ของพลังงานกลุ่มนี้ ประหนึ่งโยนหินลงทะเล หาไม่ได้สร้างความรู้สึกใดๆต่อเซียวเหยียน มหาคุรุยุทธกับยอดยุทธต่างกันมากจริงๆ ดูถ้าใครจะทะลุพรวดเดียวถึงระดับยอดยุทธคงเป็นไปไม่ได้แล้ว นึกเช่นนี้ในใจ เซียวเหยียนทอดถอนด้วยความเสียดายขณะจะถอนสมาธิจิตออกมา กลับพบว่าพลังดูดสุดแกร่งขุมหนึ่งพุ่งทะลักออกจากผลึกยุทธและคล้อยหลังการปะทุของพลังดูดพลังงานแกร่งกร้าวเป็นกลุ่มๆพลันหลั่งไหลจากโลกภายนอกเข้าสู่ภายในกายอีกครั้ง เนื่องจากร่างกายแช่อยู่ในน้ำโอสถที่เปี่ยมล้นพลังงานด้วยเหตุนี้ขณะพลังดูดเริ่มปะทุพลังงานอันยิ่งใหญ่เป็นกลุ่มๆจึงชอนชัยเข้าสู่ในกายผ่านรูขุมขนและบุกเข้าเส้นลมปราณทันทีหลังโคจรครบหนึ่งรอบค่อยเจาะเข้าผลึกยุทธอย่างป่าเถื่อนเซียวเหยียนตะลึงลาน ขณะแลเห็นความเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้โดยไม่อาจยับยั้ง นานครู่ใหญ่เขากัดฟันเข็นเขี้ยว เจ้าอยากดูด เช่นนั้นจงดูดให้พอ แน่จริงก็ดูดให้ทะลุระดับยอดยุทธไปเลย พึ่งขาดคำสมาธิจิตพลันโหมกระตุ้นการหมุนเวียนตามเคล็ดวิชาเผาไหม้ส่งผลให้การถ่ายเทพลังงานทวีความดุเดือด
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ